กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับที่ผมเดินทางมาที่จังหวัดร้อยเอ็ด ขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพื่อพาทุกท่านมาเยี่ยมชมปราสาทหินกู่คันธนาม ข้างหน้าของผมนะครับก็คือปราสาทหินกู่คันธนามนะครับ เชิญทุกท่านนะครับ เข้าไปเยี่ยมชมปราสาทหินกู่คันธนามด้วยกันนะครับ ภายในโคปุระหรือซุ้มประตูของปราสาทหินกู่คันธนามนะครับ ภายในโคปุระก็จะมีแท่นหินบดยาอยู่นะครับ และช่องเก็บของนะครับ ข้างปราสาทหินนะครับ ช่องเก็บของจะเอาไว้เก็บพวกยาสมุนไพรต่างๆนะครับ ซึ่งปราสาทหินกู่คันธนามก็คืออโรคยาศาลนะครับ หรือโรงพยาบาลนะครับ ก็จะมีแท่นหินบดยานะครับ อยู่ภายในโคปุระหรือซุ้มประตูนะครับ ออกจากโคปุระหรือซุ้มประตูนะครับ ก็จะพบกับศิวาลัยนะครับ หรือปรางประธานของปราสาทหินกู่คันธนามนะครับ ระหว่างโคปุระและศิวาลัยนะครับ ก็จะมีชาลาทางเดินนะครับ เชื่อมต่อถึงกันนะครับ มองจากศิวาลัยหรือปรางประธานนะครับ ก็จะมองเห็นโคปุระหรือซุ้มประตูนะครับ ฝั่งด้านขวามือนะครับ ก็คือบรรณาลัยนะครับ หรือหอสมุดครับ หอสมุดของตัวปราสาทนะครับ มีชาลาทางเดินนะครับ เชื่อมต่อถึงกันครับ ด้านหลังฝั่งด้านทิศเหนือของตัวปราสาทนะครับ ศิวาลัยนะครับ หรือปรางประธาน โกปุระนะครับ หรือซุ้มประตูครับ บรรณาลัยหรือหอสมุดครับ ศาลาทางเดินนะครับ ปรางประธานนะครับ หรือศิวาลัยครับ ด้านหลังฝั่งด้านทิศใต้นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็เป็นฝั่งที่มองเห็นบรรณาลัยนะครับ หรือหอสมุดครับ ข้างหน้าก็คือหอสมุดหรือบรรณาลัยของตัวปราสาทนะครับ ศิวาลัยหรือปรางประธานของตัวปราสาทหินกู่คันธนามนะครับ สร้างจากศิลาแลงทั้งหลังนะครับ ศาลาทางเดินนะครับ เชื่อมต่อถึงกันกับโคปุระ หรือซุ้มประตูนะครับ ลักษณะการก่อสร้างอโรคยาศาลของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะครับ ลักษณะการก่อสร้างก็จะคล้ายๆกันนะครับ ส่วนประกอบที่สำคัญก็จะประกอบด้วยกำแพงแก้วนะครับ มีศิวาลัยหรือปรางประธานนะครับ อยู่ตรงกลาง สองด้านขวามือของศิวาลัยก็คือบรรณาลัยนะครับ หรือหอสมุดครับ มีโคปุระนะครับ โคปุระหรือซุ้มประตูทางเข้านะครับ อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของตัวปราสาทนะครับ สำหรับปราสาทหินกู่คันธนามนะครับ สร้างขึ้นเพื่อเป็นอโรคยาศาลนะครับ หรือโรงพยาบาลนะครับ สร้างขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 นะครับ สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอมโบราณนะครับ ประมาณปีพ.ศ. 1720 ถึง 1780 นะครับ แรกสร้างนะครับ จะสร้างขึ้นเพื่อเป็นศาสนสถานนะครับ ศาสนสถานของพุทธศาสนานิกายมหายาน เนื่องจากพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ท่านทรงนับถือศาสนาพุทธนิกายมหายานนะครับ ภายในโคปุระหรือซุ้มประตูของตัวปราสาทนะครับ ก็จะมีแท่นหินบดยาอยู่นะครับ ซึ่งแท่นหินบดยานี้ก็จะเอาไว้ในโคปุระนะครับ เพื่อเอาไว้บดยานะครับ หรือเตรียมยาให้กับประชาชนนะครับ เนื่องจากประชาชนจะไม่สามารถเข้ามาภายในตัวปราสาทได้นะครับ จะมีเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ หรือพราหมณ์และนักบวชต่างๆนะครับ ที่จะเข้ามาภายในตัวปราสาทได้นะครับ หลังจากที่มีการเตรียมยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะนำยานะครับ พวกยาสมุนไพรที่มีการเตรียมยาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาให้กับประชาชนที่รออยู่ด้านนอกของตัวปราสาทนะครับ ด้านหน้านะครับ ฝั่งด้านทิศตะวันออกของตัวปราสาทนะครับ ฝั่งด้านทิศเหนือนะครับ ก็จะมีบารายนะครับ หรือบ่อน้ำนะครับ ซึ่งบารายหรือบ่อน้ำเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของปราสาทหินนะครับ นอกจากบารายและบ่อน้ำแล้วก็อย่างที่ผมกล่าวไว้นะครับ ก็จะมีส่วนประกอบที่สำคัญอีกก็คือกำแพงแก้ว ศิวาลัยหรือปรางประธานนะครับ โคปุระหรือซุ้มประตูนะครับ บรรณาลัยหรือหอสมุดนะครับ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของตัวปราสาทนะครับ มองจากบารายนะครับ หรือบ่อน้ำของตัวปราสาทครับ ข้างหน้าก็จะมองเห็นตัวปราสาทหินกู่คันธนามนะครับ สำหรับปราสาทหินกู่คันธนามนะครับ ปราสาทหินกู่คันธนามจะตั้งอยู่ที่ตำบลยางคำ อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองร้อยเอ็ด 86 กิโลเมตร บนถนนหมายเลข 2086 นะครับ หากเพื่อนท่านใดนะครับ ได้มีโอกาสเดินทางมาที่อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อย่าลืมหาโอกาสมาเยี่ยมชมนะครับ ปราสาทหินกู่คันธนามนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม